และนี่คือศึกดวลเดือดหนึ่ง vs แปดไม่ใช่ นี่มันแปด vs แปดหรือว่าหนึ่ง vs หนึ่งนั่นแหละ กับพี่ทันจิโร่หกดาว ก่อนที่จะเป็นร่างเจ็ดดาวนั้นเขาต้องแดกกิวทาโร่แล้วก็เลยเอาทันจิโร่หกดาวมากระทืบกิวทาโร่
เมื่อเอากิวทาโร่มาแดกเป็นทันจิโร่เจ็ดดาวแล้วเอาทันจิโร่เจ็ดดาวไป
ไปไหน <laughs> ไปไหนไม่รู้ไปไหนก็ได้เขาเรียกเอามาคู่กิวทาโร่เข้าใจป่ะเห็นพี่ทันแบบร่างหัวร้อนแล้วพี่กิวแกตื่นเต้นเอาพี่กิวไปไหนวะ โอ้พี่กิววิ่งหนีพี่ทันเลยให้ตายเถอะผมกักกันไว้ก่อนนะครับในบ้านแตกแตกขาดหมอไม่รับเย็บ กันไว้ก่อนในช่วงแรกนั้นผมก็กันแล้วกดคูณสามไปแบบเบิ่มๆฝั่งนี้คงไม่เข้าบ้านแตกหรอกนะ เลือดมันแค่แปดสิบหน่วยเองอะ หลังจากนี้ขอปั๊มตังแป๊บก่อนที่พี่ทันจิโร่นั้น จะโชว์จริงนะครับด้วยตีนหมีของเขาอันนี้ spoil spoil หมีมาเนี่ย ดูดาบดิ ดำทมิฬเลย ไอ้กูอยู่นิ่งๆดิ
เอ้ยยากเจี๊ยเลย คุณเคยประสบปัญหานี่หรือไม่ เวลาฟาร์มมันแสนโหดร้าย คนกวนก็เยอะฟาร์มก็ยากแบบนี้ทำยังไงดีครับ เล่นจนตูดเปื่อยหมดแล้ว กว่าจะเวล สองพันสี่ร้อยพระเจ้า ผมจะไม่เป็นลิสีดวงแตกคาตูดก่อนละครับเนี่ย
เราขอแนะนำเพจชอบฟาร์ม
คุณจะหมดปัญหาเรื่องการฟาร์มยากอีกต่อไป โดยคุณไม่ต้องฟาร์ม เอาตังค์มาซื้อไอดีไก่ตันเอาไก่ตัน Blox Fruits เออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โคตรถูกอยากบอกต่อ
เฮ้ยบ้ากันนะยังมีกิจกรรมแจกฉลอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไลค์มูลค่า หนึ่งหมื่น Robux จำนวนสามรางวัลจำกัดนะจ๊ะ อ่านรายละเอียดให้ดีนะบริการกดผลปีศาจ
เออ
map Blox Fruits บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกด game pass map King Legacy บริการกดผลปีศาจ King Legacy และบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับเพจนี้ไปดูที่หน้าเพจและจัดแบบจุกๆกันได้เลย ว้าวลดแบบจัดเต็มเฮ้ยเลเจ็ดเลยเนี่ยอย่าลืมของแถม หนึ่งหมื่น Robux กันด้วยนะจ๊ะ จุกๆลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลย จะเอาพี่ทันจิโร่เจ็ดดาวมาวางขู่มันบึ้มเออ น่านี่นี่พทันจิโร่ร่างหัวร้อนเดี๋ยวหัวหลุดนะครับเก็บไปก่อนเดี๋ยวพี่แกไม่กล้าสู้เอาละฮะผมจะเอาพี่ทันจิโร่หกดาวมาปาดก่อนนะตอนนี้ ฟันตัวเดียวเอ้ยไม่ได้เห็นปานวารวยเลยนะครับขอดูปานก่อน กระบวนท่าที่หนึ่งตัดน้ำ เอออ่ะไม่ใช่อันนี้มันปานเพลิงไม่ใช่เหรอวะ กระบวนท่าเอ้ยไอ้มึงหยุดตีดิ ตัดอืมแล้วก็มีเหมือนวิญญาณป้าป๋าแต่ไม่ใช่ป้าป๋าเหมือนวิญญาณโยริจินะครับนึกเปล่าวะหรือวิญญาณใครสักคนเฮ้ยพี่เตี้ยมึงตีไกลเกิน พี่เตี้ยมาช่วยพี่ทันได้ไงนะพี่ทันไม่ยอมเดี๋ยวพี่ทันตีช้าเกิน ฮะ พี่ทันมึงวางได้ตัวเดียวเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ กระบวนท่าปาดนะครับอันนี้คือท่าที่ตัดคออสูรนะ <laughs> ฟันได้ตัวเดียวเอาไปอีกห้าพัน เจ็ดพันห้า หมื่นสอง สองหมื่นเอาแล้วจะเปลี่ยน Animation Effect แล้วนะตอนเนี้ยเดี๋ยวนะ มึงตีสามแสนมึงยังฟันตัวเดียวและขั้นสุดท้ายสามหมื่น เอาละครับตอนนี้พี่ทันแกปาดเข้าไปครับแบบปานปานอะไรวะ ปาน ปาน เออช่างมันเถอะนะครับ ปานอะไรก็ช่างมันเถอะไม่ใช่ปานวาลีเหรอปานอัศนีทุยทำไมหลับเอาละครับตอนนี้สองตัวรวมกันเป็นหนึ่งนะครับโดดฟันฟรึมเชียเท่เชียเลยซึมดูครับในการฟันเป็นแบบตรงกรวยแบบจิ๋วๆนะครับพร้อมติดสถานะพิเศษนะครับพร้อมสโลแถมเผาไหม้เลือดเหลือศูนย์พี่แกก็ยังไม่ตาย ระยะคือใช้ได้นะเก้าสิบนะครับระยะเก้าสิบ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้สี่ตัว วางไว้เลยสี่ตัวผู้รู้นะครับเดี๋ยวผมคิดออกเดี๋ยวผมจะพูดเองแหละว่ามันคือปานอะไรปานอะไรวะ <laughs> ยืมเนี่ยฮะปานตะวันเออมันคือปานตะวันครับผม นะฮะน่าใช่แหละ นี่ครับระเบิดเฟี้ยงฟันเป็นก้อนไฟแล้วก็ระเบิดแตกออกนะครับผมอย่าให้พี่ลงพี่ทันเจ็ดดาวนะฮะน้องจะแพ้แบบลาบขี้แน่นอนและตอนนี้ damage ของเขาก็อยู่ที่ ห้าแสน อ่าห้าแสนเก้าพันนะครับแปดวินาทีและระยะ เก้าสิบหน่วยแบบทรงกลวยใหญ่มากเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เออ ข้างหลังหน้าหน้าสี่หลังสี่เว้ยนี่หน้าสี่หลังสี่นะครับ ตรงนี้สี่แล้วก็ข้างหน้าสี่นะครับบอกคำเดียวว่ามอนไม่ได้เดินนะครับน้องๆหนืดจะจัดนะครับ น่าจะตีไม่ถึงเส้นตรงนี้มั้ง และเบจิต้าตัวเดียวเนี่ยมันก็กันได้เหนียวจริงๆนะ พี่เตี้ยมาตื่นอย่าบอกนะห้าดาว damage มันเป็นล้านอ๋อไม่ใช่เฮียเจ็ดหมื่น ห้าดาว damage เป็นล้านนี่คารวะเลยเอาจริง เฮ้ย ในฝั่งนี้เอฟเฟกต์มันก็ค้างเหมือนเดิมเดินเข้าไปทีมีเครื่องระเบิด แหลกเฮียคือขอปิดก่อน มันจะค้างอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ทันเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่ทันนี่มันพี่กิว พี่กิวทาโร่ โอ้โหกับน้องสาวของเขานะฮะที่อยู่ติดตัวติดตูดกันตลอดเวลาก็ ค้างเอาจริง ไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้เฮ้ย มึงตีไปไหนเนี่ยกูถามจริงคือเขาตีทะลุแบบ ทะลุทุกสิ่งนะครับ ทะลุแบบแม้กระทั่งโขดหินที่อยู่ด้านหน้าของเขาคือทะลุไปเลยนะฮะ บึ้มเป็นทางเลยกูไม่รู้ว่า นะครับการโจมตีของพี่แกนั้นเป็นยังไงแต่ตอนนี้เอฟเฟกต์พี่แกเนี่ย ค้างแล้วนะครับถึงว่าผมจะทำการปิดเอฟเฟกต์ก็ตามคือมันค้างไปแล้วนะฮะค้างไปแล้วคือ damage ของพี่แกนั้น จากที่ดูๆแล้วมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยคือ damage พี่แกเท่าไหร่ไม่เห็น ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย <laughs> คือ damage มึงเท่าไหร่วะ เฮ้ยไม่รู้ว่ะไอ้เชี่ย damage เท่าไหร่วะ โอ้ lag โอ้นี่นี่นี่ดูตัวหลังดูตัวหลังยังอัพไม่ตันเลย เริ่มมาแล้วเริ่มความ lag เริ่มหายไปนะครับ ตรงไหนวะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวผมก็เลยถามผู้รู้นะครับผู้วางผู้วางสรุปมึง damage เท่าไหร่ ผมก็ทำการเพ่งสายตาเข้าไปมองพี่กิวทาโร่แบบระยะเผาขน แค่นี้ยังเผาไม่พอเอาง่ายๆคือ กูอยู่บนสวรรค์หรือเปล่า กูเห็นแต่สีขาวเต็มหน้ากูเลยตอนนี้ โอ้เฮ้ยหายไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หายกูเดินออก ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ เอาละครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะ แชทก็ไปถามด้านบนว่า
Damage พี่กิว ทาโร่เท่าไหร่
คือกูไม่เห็นนะเอาจริงนะเฮ้ยอัพตัวหลังตันดิตัวหลังตันนี่หิวแน่นอน เห็นแบบเห็นชัดเต็มสองลูกตาแน่ๆอันนี้กูมีเงินเท่าไหร่ห้าล้านและแล้วผมก็เลยทำการที่จะกดคูณสาม high speed เข้าไปนะครับเพราะว่าผมจะทำยังไงก็ไม่เห็นเธอในสายตาเออไม่ใช่เธอไม่เห็นผมในสายตาเพราะว่า ไม่เห็นที่อะไรเลย เฮ้ยเขาตอบมาแล้วครับว่าสองจุด ไม่ต้องจุดละสองล้านเจ็ดนะครับคือเอาง่ายๆก็มองเองเออ เชี่ย โอ้ my god มันยังแพมมาแพมมาให้เห็นว่า สองจุดเจ็ดสี่ ล้านนะครับของจริงฮะส่วนระยะการโจมตีนั้นก็ไปเดาเองแหละกูไม่เห็นอะไรแล้วเอาละครับท่านผู้ชมเราก็พยายามตัดเข้ามาใน wave ที่สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด แล้วก็พยายามส่อง damage ให้เห็นอย่างชัดเจน และนี่คือ damage ของเขา อยู่ที่ สองจุด เจ็ดสี่ ล้านและวิการโจมตีของเขาอยู่ที่ สิบสามจุดสอง ล้าน กับระยะเก้าสิบผมไม่รู้ว่าเขาเล่นท่ายากอะไรกับเอ่อน้องสาวพี่สาววะน้อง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 สาวแหละนะครับจากเนื้อเรื่องนะครับ คือมันตีนานมาก ตีโพดพระนะครับสิบสามวินาทีจากถ้าเปิด Animation Effect ดูเนี่ยเขาทำการขี่หลังพี่ของเขานะครับชัวป้าบ มองไม่เห็นที่อะไรจริง ผมเปิด Animation Effect มันก็เป็นแสงอยู่เหมือนเดิมน่ะ ไม่ดูแม่งแล้วเอาจริงนะปิดแม่งเลยนะครับปิดก็ยังไม่หายอยู่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ผมก็ไม่เห็นวีรกรรมการขี่หลังของน้องสาวและพี่ชายของเขาเลยนะครับคือไม่เห็นที่อะไรแล้วนะครับก็นั่นแหละนะครับผมก็เลยวิ่งมาดูทางฝั่งของทันจิโร่หกดาวเตรียมการโยกเอวอย่างรวดเร็วโยโยจึงโยจึงโย <laughs> โยกมันเลยทีเดียวอยู่ที่ห้าแสนคือ damage ต่างกันแบบโคตรพระต่างกันประมาณสองล้าน แต่อย่าลืมนะครับวิการตีของเขาแปดวินาทีกับการ slow แบบบึ้มๆคือรือน่ะ เอาจริงนะถ้าผมวางตัวนี้ลงไปนะครับพึ่มบอกคำเลยว่าฝั่งนู้นเตรียมหัวหลุดคู่ได้เลย <laughs> คือไม่มันตึงเกินนะจริงผมก็เลยตัดสินใจที่ จะโดดขึ้นไปเดี๋ยวนะตัวนี้มีสิบล้านแล้วใช้แม่งเลยปึ้มเมื่อผมมีสิบล้านแล้วผมจะเรียกอิจิคุยออกมาเพื่อทำการตีแอร์แบบเบิ่มๆในการเปิดบังไค เซมบงซากุระ เออกลายร่างแล้ว นะครับพอกลายร่างแล้วก็ปล่อยมันยืนไว้อย่างเงี้ยแหละไอ้เชี่ยสามสิบล้าน นะครับนะฮะเอาอิชิโกะไปตีแอร์สามสิบล้าน โอเคแล้วก็ยืนจนไข่เหี่ยวและเหี่ยวแห้งรอนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกับกิวทาโร่หกดาวและ เอ่อทันจิโร่หกดาวนะครับไม่ใช่พูดไปพูดมาก็ลืมชื่อแล้ว เอาแล้วตึงๆทั้งคู่เลยดูเลือดสาดกระเซ็นกระจุยยันบ้านอ่ะเชี่ยนี่คือเลือดแตกเหรอ นี่คือรอยเลือดแตกเหรอวะเนี่ย ไอ้เชี่ยอย่างโหดเลยอสูร นะฮะอสูรข้างขึ้นระดับที่เท่าไหร่นะ หกป่าวะ ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะนะครับ มันจะเป็นข้างขึ้นนะครับในอันดับที่หกแล้วกันนะครับผม ปาดพึ่มตรงนี้นะครับแอร์เราไม่ต้องกลัวไปเลยนะครับว่า เทพเจ้านะฮะอิจิโกะเราจะฟาดไม่ได้ครับผม คือฟาดเป็นเส้นคือตายหมดอะเอาจริงนะครับองค์แอร์ไม่เหลือแถมตัวละครปกติไม่ตีด้วย <laughs> ตีแต่แม่งตีแต่แอร์นะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่การศึกดวลนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว แบบดีเยี่ยมอะ เยี่ยมยอด แล้วไม่กล้าเปิดเอฟเฟกต์ว่ะ ไม่กล้าเปิด ไม่กล้าเปิดเอฟเฟกต์ว่ะจริงนะ เฮียสรุปใครชนะวะเนี่ยใน wave ที่หกสิบนะครับในการ high speed แบบคูณสามแบบรวดเร็วให้เรารู้ผลแพ้ชนะได้แบบเร็วโคตรๆแต่ฝั่งนู้นก็ตึงว่ะพี่ทันเราอ่ะพี่ทันเราติดสถานะใหม่นะครับน่าจะเป็นสถานะ ชานะครับผมคือชาไปทั้งตัวเลยทีเดียวนะฮะ ฟุบดูดิแถมเป็นการเผาไหม้แบบนิดหน่อยด้วยนะครับ ฟึบชาเสร็จแล้วก็เผาตายเลยฝั่งนี้ก็ทำการเลือดไหลจนหมดตัวหรือเมนแตกไหลลินเลยทีเดียวฮะ ก็แรงนะครับสองล้านอะ สองล้านเอสห้าแสน damage ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดเรามาดูกันนะครับผม ว่า ใครไม่จะเป็นฝ่ายชนะวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยใน wave ที่หกสิบหกพี่ทันเราเกือบจะแห้งตายแล้ว แต่เขาก็ทำการรุมกระทืบอย่างโหดร้ายในการสี่มุมสี่แปดตัวแหละสี่มุมสี่คืออะไร กระทืบและกระทืบเฮ้ย บ้านะพี่ทันแกจะไม่ไหวอย่างนั้นเลย คือห้าแสนบ้านแปะมึงจะไหวไอ้ ห้าแสนมึงเอสอสูรสองล้านเนี่ยนะเฮ้ยบ้านะเขาจะแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอพี่ทัน เอาละครับผมตอนนี้พี่ทันกับพี่กิวทาโร่นะฮะ ดวลกันอย่างดุเดือดและเผ็ดมัน โอ้เฮ้ยแต่มันก็ยื้อได้แบบสุดยอดเลยนะ นี่ damage ห้าแสนนะเว้ย เฮ้ยฝั่งกิวทาโร่ที่มี damage สองล้านก็แทบจะหลุดมาแล้วฮะแล้วก็ได้รัวๆยังไงโป๊ะเรียบร้อย ฮ่าพี่ทันก็บอกว่า มึงอย่าให้กูเปิดร่างหัวร้อนนะเว้ยบางใครร่างหัวร้อนน่ะมึงหัวหลุดแน่ไอ้กิวทาโร่ ไม่ต้องดวลก็รู้ผลนะจริง <laughs> ฟัก